ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับผมไม่ว่าเป็นคนที่เข้ามาดูคลิปของพี่นะครับรวมถึงคนที่กดไลค์คลิปให้นะฮะและคนที่คอมเมนต์คลิปของพี่ด้วยเช่นกันนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาคอยสนับสนุนช่องของเรามากๆเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าใครมีกำลังในการสนับสนุนมากกว่านี้นะครับก็สามารถกด Super Thanks นะครับผมหรือปุ่มขอบคุณตรงนี้ได้นะฮะเพื่อที่จะให้พี่นั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมากยิ่งขึ้นนะครับผมหรือว่าจะและถ้าหากว่าใครสะดวกสมัคร member ก็สามารถสมัคร member ในช่องของเราได้เช่นกันนะครับผมก็จะเป็นช่องทางในการสนับสนุนช่องเราให้คงอยู่กันต่อไปกันอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันใน Pokemon Hyper Emerald นะครับผมใน อี พี ที่สองกันแล้วนะครับใน อี พี นี้เนี่ยหลังจากที่เราคุยกับคุณพ่อของเราเสร็จนะครับผมเราก็จะเดินทางต่อไปยังด้านซ้ายของเมืองณตอนนี้เลยละกันนะครับ ก่อนจะออกไปทางด้านซ้ายนะครับก็มีคุณลุงใส่แว่นคนหนึ่งนะครับผมเข้ามาพูดคุยกับเรานิดหน่อยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ข้ามไปเลยละกัน ตรงนี้ก็ได้สู้กับเทรนเนอร์มากมายเลยนะครับผมพร้อมกับโปเกมอนหลากหลายที่ค่อยตามมาในทีมเพิ่มเติมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไปจับนอกรอบมาเนาะก็ไม่ต้องสนใจว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับและในตอนนี้หนึ่งโปเกมอนในทีมของเรานะครับผมก็กำลังจะทำการวิวัฒนาการจากการ up level ครั้งนี้แล้วด้วยนะฮะตัวที่เราจะทำการแปลงร่างนะครับผมก็จะเป็นตัวของ วีเดลนั่นเองนะครับผมอ่ะวีเดลทำการแปลงร่างนะฮะ โอเคนะฮะกลายเป็นคาคูน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พร้อมกับได้รับ skill ใหม่ skill แข็งตัวนะฮะเอามาทำไมไม่รู้ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะฮะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางเข้าไปในป่าเพทเบิร์กวูดส์กันต่อเลยนะครับซึ่งพอเราเข้ามาถึงก็ได้มีเสียงดังขึ้นมานะเฮ้ย อย่าวิ่งเสียหนูที่นี่มันอันตรายนะแล้วสักพักเราก็จะได้เห็นคุณลุงผมขาวเดินมาหาเรานะฮะอ๋อนั่นมันพ่อของซาโตชินี่นะ ล้อเล่นนะนั่นมันด็อกเตอร์ออคิดต่างหากล่ะตัวของด็อกเตอร์ออคิดเองก็มาหา portal ประหลาดเหมือนกับเรดแล้วก็กรีนด้วยเช่นกันนะครับเขาบอกว่าถ้าแกนะยังเจอโปเกมอนไม่ถึงสิบเอ็ดตัวและยังจับโปเกมอนได้ไม่ครบห้าตัวฉันก็ไม่ให้ผ่านไปหรอกนะไอ้หนูเพราะมันอันตรายเกินไปนะ แต่โทษทีนะลุงผมมียี่สิบสองตัวกับสี่สิบเอ็ดชนิดที่เคยเจอมาแล้วต่างหากล่ะ ว้าวเก่งไปเลยดินะหลังจากนั้นด็อกเตอร์ก็ให้เราเลือกโปเกมอนหนึ่งตัวจากทวีปคันโตนะฮะถ้าเราเลือกเรดเราก็จะได้ปิกาจู แอล จี แต่ถ้าหากเราเลือกบลูเราก็จะได้เป็น อี วี แอล จี แน่นอนว่าผมกดปิกาจูอย่างรวดเร็วนะครับแต่ไม่ได้ตั้งใจ และเราก็ตั้งชื่อให้กับปิกาจูตัวนี้ว่าดิกจูนะฮะผมชื่อเท่ไม่เบาเลยนี่ไอ้หนู เดินมาข้างบนป่าอีกหน่อยก็จะเจอเด็กชุดแดงทำท่าทางเลิ่กลั่กเหมือนกำลังหาโปเกมอนเห็ดอยู่ แต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีแก๊งอาควาเข้ามาจะทำร้ายเด็กชุดแดง แต่ไอเด็กนี่มันก็วิ่งมาหลบหลังเรา ซึ่งไอเด็กนี่ก็บอกกับเราว่าช่วยกูที เมื่อแก๊งอาควาเห็นอย่างนั้นนะคะก็รีบเข้ามาชกเราทันทีบอกว่ามึงอย่าปกป้องไอเด็กนี่นะไอเวรเอ้ย และเขาก็ได้ส่งปูเชน่าเลเวลสิบเอ็ดมาก็โดนหมูย่างเราตบกลับไปอย่างรวดเร็วด้วย skill Dragon Rage นะครับ ก็จะจากกันไปนะแก๊งอาภาบอกว่าฝากไว้ก่อนเจอไอเด็กเวรนี่ฉันจะแก้แค้นแน่ๆเดี๋ยวฉันจะไปรอแกที่เมืองข้างหน้าละกันนะระวังไว้ให้ดี พูดจบนะฮะผมแล้วก็ไอเด็กหัวแดงก็ทำการขอบคุณเราและให้เกรซบอลมา ยังดีนะที่ให้ของไม่งั้นแกก็โดนตบไปด้วยอีกคนหนึ่ง เดินมาอีกนิดหน่อยนะเจอไอ้หนุ่มหัวเขียวทำท่ายืนเก๊กหล่ออยู่แถวนี้นะฮะซึ่งไม่มีอะไรมากก็แค่สอนเราในเรื่องของเซตโปเกมอนนิสัย ไอ วี อี วี แค่นั้นเองตรงนี้เดินผ่านไปได้เลย ออกจากป่าได้แล้วมายังถนนหนึ่งร้อยสี่มีร้านขายดอกไม้ขนาดใหญ่อยู่ ข้างในจะมีพี่สาวที่อยู่ข้างบนคนหนึ่งก็จะให้บัวรดน้ำเรามาหนึ่งอัน สามารถนำไปรดน้ำกับเบอร์รี่ที่เราปลูกได้ ซึ่งจะทำให้โตเร็วขึ้น แต่เร็วขึ้นแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยจับเวลาเลย พี่ชายหน้าร้านขายดอกไม้เองก็ให้ ที เอ็ม สี่สิบเอ็ด กับเรามาตรงนี้ก็ใจดีจริงๆ ข้างหน้ายังมีเทรนเนอร์คนรวยอยู่อีกหนึ่งคนสู้ชนะตรงนี้เนี่ยได้เงินมาอีก สองพัน นะแถมยังทำให้คาคุน่าของเราที่แปลงร่างมาก่อนหน้านี้นะครับกลายร่างเป็นบรีเดลเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ในเมื่อแกแปลงร่างแล้วเนี่ยก็รีบกลับไปอยู่ใน พี ซี ซะฉันไม่ต้องการแกแล้ว ใจร้าย ก่อนเข้าเมืองได้เจอกับเทรนเนอร์ปลาสุดแกร่งที่ทำให้หมูปิ้งเรานั้นนอนดิ้นไปหนึ่งตัวแถมยังลากนิโดรันเราตามไปด้วย ยังดีนะปลาหมึกเราแก้แค้นให้ได้เกือบตายยกตี้แล้วไหมล่ะโคตรแข็งแกร่งเลย มาถึงรัสโบโรซิตี้เดินเข้ามาในโปเกมอนเซ็นเตอร์เติมพลังนิดหน่อยกันก่อนละกันเดี๋ยวงานเข้าเพราะโปเกมอนเราตายไปเยอะมาก เดินเข้ามาในโรงเรียนสอนโปเกมอนคุณครูนะก็เดินไปดูเด็กๆทุกคนแล้วบอกว่าเอ้าไอเด็กนี่มันไม่ใช่เด็กนักเรียนของเรานี่นะงั้นเอาควิกคลอไปแล้วก็รีบๆใส่หัวออกไปซะ ในบ้านด้านซ้ายของโปเกมอนจะมีคุณลุงให้ เอช เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ถ้าตัดต้นไม้กับเราอยู่ แล้วก็อย่าลืมแวะซื้อโปเกบอลเพิ่มซะด้วยล่ะ ก่อนหน้านี้ไปจับมอนมานอกรอบหมดตูดไปแล้ว ด้านขวาของยิมก็ยังมี ที เอ็ม เก้าสิบสี่ ให้เก็บอยู่ด้วยนะ เดินอ้อมไปทางหลังบ้านนะ ก่อนเข้ายิมเราก็เจอกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อพอล ซึ่งเขาได้ชนะ gym leader ร็อกซี่และได้เข็มกลัดมาแล้ว เขาก็บอกกับเราว่าหัวหน้ายิมที่นี่ใช้แต่โปเกมอนหินกระจอกสิ้นดี แต่นายนะโปเกมอนนายยังดูอ่อนแอกว่าฉันอีก ยอมแพ้ไปซะเถอะไอเด็กเวรไม่อย่างนั้นนะฉันจะตบแกเองก่อนที่แกจะไปสู้กับร็อกซี่ ไอ้พอลนี่มันปากดีจริงๆ ตัวเองใช้โปเกมอนไฟฟ้าแท้ๆคิดจะมาชนะกูได้ยังไงวะ แต่โปเกมอนของพอลนั้นก็มีเลเวลสูงมากตัวแรกเป็นเอเลคิสเลเวลสิบเจ็ด เจ้านี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ แถมยังแดก potion ไปตั้งสองขวด ส่วนตัวที่สองมาเป็นมาคูฮิตะเลเวลสิบเจ็ดอีกแล้ว โอ้โห เลเวลมึงเยอะมากเลยนะเนี่ย คราวนี้เราสลับนิโดรันไปสู้ใช้ skill จิกไปสองทีเกือบตายแดก potion อีกแล้วแถมติด burn ด้วย โอ้โห ปั๊มยาขนาดนี้มึงขี้โกงเกินไปหรือเปล่า มียาเท่าไหร่กันวะเนี่ย และนิโดรันเราข้อโดน Bullet Punch ตายไปหนึ่งที หลังจากนั้นถ้าไม่ดีแล้วเราก็เลยส่งไข่ปิ้งออกไปปราบมันซะหน่อย แต่ชิบหายแล้ว Bullet Punch มันเร็วกว่า มันชกเราทีเดียวตายหาและโดนไปอีกหนึ่งศพ สงสัยต้องส่งตัวไม่แพ้ธาตุไปอย่างปลาหมึกไปแล้วล่ะ คาดหวังว่าจะไม่มีหมัดไฟแล้วกันนะ กด Leaf Tornado ไปหนึ่งที speed เราเร็วกว่า ป่าตายหาไปเรียบร้อยแล้ว พอส่งโปเกมอนตัวสุดท้ายลงมาเป็นโกเทลโปเกมอนเต่าพืช เอาละ เจ้าแห่งพืชอาจจะมีแค่คนเดียวเท่านั้น จะเป็นปลาหมึกของเราหรือแกกันแน่ ปลาหมึกรัดมัน เจ้าเต่าก็ได้เพิ่มพลังป้องกันไปอย่างเรื่อยๆ แต่หารู้ไว้ว่า skill รัดของเรานั้น มันไม่สนพลังป้องกัน แถมเรายังใช้ Leaf Tornado ที่เป็น special attack อยู่ แค่เพิ่ม defense ไปก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่ดี ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ รัดมันจนตาย เจ้าแห่งป่าก็ตกเป็นของปลาหมึก แม่ปากดีไว้ตั้งเยอะนึกว่าจะเก่งนะเก่งนะ บอกโปเกมอนของเรากระจอกโดนตบไปหนึ่งทีเขินเลยดิ หลังจากจบการต่อสู้ปลาหมึกเราก็ได้แปลงร่างเป็นเซอร์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอา เอ็ม พี พี ไปเลยเจ้าปลาหมึก แกน่ะได้เป็นเจ้าแห่งพืชแล้วในตอนนี้ ก่อนพอจะจากไปก็ยังปากดีบอกว่าอะไรวะเนี่ยโปเกมอนของมึงมันไร้ประโยชน์จริงๆ ชนะกูได้ไงเนี่ยไม่น่าเป็นไปได้เลย แต่รอบหน้าข้าไม่แพ้แกแน่นอน แกมันกระจอกไง ไม่น่าถามเลย ก่อนเข้ายิมแวะเติมพลังนิดหน่อย ยิมแรกของเราเมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นโปเกมอนหินแถมยังมีพายุทรายในยิมอีก อะไรกันวะเนี่ย มีฟิลด้วยเหรอเนี่ย อย่างนี้เราต้องส่งโปเกมอนเจ้าแห่งพืชของเราไปจัดการซะแล้ว ไปดูกันเลยน้องปลาหมึก เจอเทรนเนอร์ตัวแรกช็อกนิดหน่อยเชี่ยนี่มันธาตุไฟไม่ใช่เหรอวะถึงกับเปลี่ยนตัวอย่างรวดเร็วอะไรมันจะเก่งอย่างนี้วะเนี่ยแต่เทรนเนอร์ในยิมยังโหดขนาดนี้ขออนุญาตหนีไปเก็บเลเวลก่อนละกันไม่ไหวและไอเหี้ยเก็บกูไปหลายตัวเลย ดูเหมือนว่ายิมนี้มันก็ค่อนข้างน่ากลัวนะเนี่ยมีโปเกมอนดักทางตั้งหลายตัวเลยงั้นเราคงต้องเตรียมโปเกมอนหลากหลายไปจัดการตอนนี้ก็ขอเอาบิ๊กเคไปเข้าทีมเพิ่มอีกหนึ่งตัวละกันที่ไปแอบจับมาก่อนหน้านี้ ระหว่างเก็บเลเวลนิโดรันก็แปลงร่างเป็นนิโดริโน่หนึ่งตัว และทำให้โปเกมอนอื่นๆก็มีเลเวลเกือบๆยี่สิบกันหมดแล้ว ไหนลองกลับมาดูอีกทีซิรอบนี้เจอแบบ duo battle ด้วยวะ ฝั่งตรงข้ามมีคนละสองตัวส่งตัวแรกมาเป็นคานิดอสและตัวที่สองเป็นอามาอุรา น้ำแข็งและหินและมังกรกับหินหมูย่างเรากด Dragon Beat ไปที่คานิดอสหนึ่งตีไข่ปิ้งก็กด Draining Kiss ไปอีกหนึ่งทีแตกไปหนึ่ง ตัวต่อไปมันก็ส่งชิลดอนมาย้ำไปที่เดิมก่อนชิบหาย skill แพ้ธาตุมันตีไม่เข้านี่หว่า ก็เป็นธาตุหินและเหล็ก หมูย่างพ่นไฟไปและเปลี่ยนไข่ปิ้งเป็นปลาหมึกย้ำไปที่ชิลดอนอีกทีหนึ่งรอบนี้ตุยแน่นอน ไม่นะไข่ปิ้งเราโดน Ancient Power ตายหาชิบหายแล้วทีนี้สถานการณ์เริ่มย่ำแย่แต่ก็ยังไม่เป็นไรสองต่อหนึ่งยังไม่ถือว่ารุม อามาอุราตัวนี้มันเอาเรื่องจริงๆสงสัยต้องส่งบิ๊กเคออกไปจัดการซะแล้ว แต่ก่อนบิ๊กเคจะได้เฉิดฉายนั้นปลาหมึกก็จัดการไปซะก่อน และเหลือตัวสุดท้ายไทรันไปเลยบิ๊กเคปลาหมึกซัดมัน หลังจากจบการต่อสู้บิ๊กเคของเราก็ได้แปลงร่างเป็นโคโคนาว ขนาดลูกกระจอกมันยังโหดขนาดนี้แล้วตัวแม่อย่างร็อกแซนจะโหดขนาดไหนวะ ในที่สุดก็มาถึงการต่อสู้ของร็อกแซนที่เป็นทั้ง gym leader และอาจารย์ของโรงเรียนโปเกมอนแห่งเมืองนี้ ตัวแรกเป็นนอสปาร์ตัวประจำของภาค original ของเกม หวานเจี๊ยบไปเลยปลาหมึก Leaf Tornado สองทีแตกสบาย ตัวที่สองคาคอลโปเกมอนหินและไฟนี่หว่าไอหาเอ้ยคราวนี้บิ๊กเคฉันเลือกนายพ่นน้ำร้อนมาหนึ่งทีบิ๊กเคบอกชิวๆไม่เจ็บไม่คันกด Water Ball ไปคูณสี่ไอสัตว์ลดแค่นี้เองเหรอถามจริงนี่มันคูณสี่แล้วใช่ไหม ครั้งที่สองติดคลีไปเกือบตายบิ๊กเคกดครั้งที่สามไปชนะการต่อสู้แต่ก็เจ็บอยู่พอสมควร ตัวที่สามไลแคนร็อกร่างพบคำโดน Thunder Fang ไปหนึ่งทีบิ๊กเคกูแตก ลองส่งพิมพูไปดูก่อนไหมชิบหายตายเหมือนกันไอ้นี่มันแมลงและน้ำ Thunder Fang โดนไปเหมือนเดิม นี่มันโคตรหมาดักเลยนี่วะ ทางเลือกมีไม่มากแล้วอาจจะต้องส่งปลาหมึกไปนี่ขนาดมันแค่เลเวลสิบหก speed มันจะเร็วไปไหนวะแต่ก็ไม่เป็นไรปลาหมึกเราเลเวลเยอะกว่าและ speed เยอะกว่าด้วยตบไปไลแคนล็อกตายหาไปอีกหนึ่งตัว ตัวที่สี่ล็อกแซนส่งเป็น จีโอ ดุสอโรราเป็นหินและไฟฟ้าหวานเจี๊ยบกูสบายชิวๆตัวที่ห้าเป็นบีนาเคิลล่าปากคูณสี่ไปอีกหนึ่งทีจัดไป Leaf Tornado เอาละทีนี้ก็ตัวสุดท้ายของแกแล้วสินะตัวสุดท้ายเป็นลีลีฟเป็นโปเกมอนฟอสซิลในโปเกมอน gen หนึ่งหินพืชปลาหมึกก็ไม่หวั่นแต่แพ้ชิบหายทำได้แค่เกือบตายนะฮะเกือบชนะแล้วแท้ๆสุดท้ายก็เหลือโปเกมอนอีกสามตัว คราวนี้เราไม่มีทางแพ้แน่นอนส่งนิโดรันไปจิกหนึ่งทีสบาย easy หลังจากที่สู้กับร็อกซี่ชนะเราก็ได้เข็มกลัดอันแรกเป็นเข็มกลัด Stone เป็นที่เรียบร้อยและอยากให้ ที เอ็ม สี่สิบแปด Rock Tomb ที่ช่วยลด speed อีกฝ่ายและเป็นท่าโจมตีธาตุหินกับเราด้วย แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่า gym leader ในภาคนี้มันไม่ง่ายจริงๆนี่ขนาดยิมหนึ่งกูยังยับหมาขนาดนี้เลยเจอยิมต่อไปนี่กูจะเล่นยังไง หลังจากนั้นเราก็เดินออกมาจากยิมเจอเหตุการณ์แก๊งอควาได้หนีออกมาจากตึกและได้เจอกับไอเด็กชุดแดงคนเดิมที่ช่วยไว้ในป่าก่อนหน้านี้ไอเด็กชุดแดงบอกว่ามันขโมยของเราไปอยากให้เราช่วยไปตามจับหน่อย อีกแล้วเหรอไอหนุ่มทำไมมึงโดนขโมยกันง่ายจัง หลังจากนั้นก็ออกมาที่ถนนหมายเลขหนึ่งร้อยสิบหกและได้ต่อสู้กับเทรนเนอร์มากมายตอนนี้ไข่ปิ้งเราได้แปลงร่างเป็นคีเลียแล้ว มาถึงหน้าถ้ำเจอคุณลุงคุณลุงบอกว่านกกูหายไปตามหาให้ลุงหน่อยได้เลยลุงจัดไป ในถ้ำมีหมอกหนามากมายเหลือเกินแต่ก็เดินมาแค่นิดเดียวก็เจอกับเด็กดอยอควาแล้วแก๊งอควาก็บอกว่าให้เราถอยห่างไปซะแต่เราไม่ทางเราก็วิ่งเข้าไปชกหน้ามันอย่างจัง ได้นกและไอเทมคืนมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นลุงก็เดินกลับมาเอานกของตัวเองแล้วบอกว่าหลานเอ้ยขอบใจมาก ถ้าอยากนั่งเรือเล่นก็ไปหาลุงที่ท่าเรือข้างๆเมืองที่พ่อมึงอยู่สิ กลับมาในเมืองไอเด็กชุดแดงก็ถามเราว่าได้ของคืนมาหรือยัง เราก็บอกว่าได้แล้วเรื่องกล้วยๆแค่นี้เอง แล้วก็ให้เกรซบอลมาหนึ่งลูก แล้วเขาก็บอกว่าท่านประธานอยากจะพบกับเธอน่ะ ขึ้นไปที่ชั้นบนกันหน่อยดิ ขึ้นมาที่ชั้นสามของดีวอนคอร์ปอเรชั่นมาคุยกับท่านประธาน ท่านประธานบอกว่าเขาชื่อลุงหิน ด็อกเตอร์สโตนน่ะ เป็นเจ้าของที่นี่คุณได้ช่วยทีมงานของเราไว้ทั้งสองครั้งขอบคุณมากจริงๆ และได้บอกเราว่า นี่ลองไปเจอกับลูกชายของฉันดูหน่อยสิ เขาชื่อสตีเวนนะอยู่ที่ดีฟอร์ด แล้วเอาจดหมายนี่ไปบอกเขาด้วยนะ ว่าฉันแนะนำมา แล้วก็ตอบแทนของให้กับเราเป็นโปเกนาวีใช้ในการเปิดแผนที่แถมยังเอาไว้ดูความสามารถในการประกวดได้ของดีใช่ไหมล่ะ ไม่เลยลุงกูไม่ใช้โคตรไร้สาระ ลงมาที่ชั้นสองเจอหินเมกาโอ้โห นี่มันหินเมกาปีจอร์ดนี่นะ ก้อนแรกเลยนี่หว่า โอ้โห เราจะได้เล่นเมกาสักทีสินะ แต่กูยังไม่มีปีจอร์ดเลยต้องไปตามจับอีกแล้วสิ หลังจากออกมาจากบริษัทลุงหิน มีนักวิจัยอีกคนนึงมาอัปเกรดโปเกนาวีให้กับเราได้บอกว่าเอาไว้โทรหาคนอื่นได้อะโอ้โห โคตรได้ประโยชน์เหมือนเดิม ไม่ได้ใช้เว้ย นี่ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับ Pokemon Hyper Emerald ใน อี พี ที่สองนะครับผมก็ใช้เวลานานกันอยู่พอสมควรเลยนะครับกับการตบกับล็อกซี่เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่ายากจริงๆ ใน อี พี ที่สามจะเป็นยังไงต่อบ้างก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ก็เป็นกำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับยังไงวันนี้พี่ไปก่อนไว้เจอกันใหม่น้องๆทุกคน